สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาเด้อ มาเด้อ นี่ ผัดหอยลายเด้อพี่น้อง ผัดหอยลายเฮ็ดเองพี่น้องจ๋า โอ้ย แซ่บแน่นอนพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อ มากินนำกันค่ะ กินข้าวแลง กินกับข้าวเหนียวได้อพี่น้อง <laughs> มาค่ะ มา ซื้อหอยลายมาผัดพี่น้อง โอ้ย กล้องรถสีอันนั้นสีล่ม อร่อยมาก แซ่บอันนี้พี่น้อง 60 บาท มึงซื้อมา ผัดใส่โหระพาพี่น้อง อร่อยมากเลยค่ะ มากินนำกันเด้อ พี่น้อย พี่ผ้า แม่นาลี มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน พี่โม พี่สุ พี่ลัสซี่ มาเด้อค่ะเด้อ พี่เอมมี่คนงาม โอ้ย หลายคน หลายคนพี่น้อง พี่แก้วดอกบานไม่รู้เลย พี่เอ มาเด้อค่ะเด้อ เดอะทิปคนสวย เอิ้นเบิดพี่น้อง จักเพิ่นสิได้ยินหรือบ่ เอิ้นเบิด คึดฮอดเพิ่นก็เลยเอิ้นพี่น้องจ้ะ <laughs> คึดฮอด คึดฮอดเบิดทุกคน เป็นนำโควิดเนี่ยเลยบ่ได้ไปหากันพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็ได้ เด็กน้อยเห่าทำไมอ่ะ มันมักมักเลยพี่น้องหอยนี่ค่ะ หาซื้อบ่ค่อยมีนะ นานๆสิเห็นทีในตลาด ไปเขาดินมามื้อนี้ไปซื้อหมากทุเรียนมา ก็ได้แวะเข้าตลาดสดซะหน่อย นี่อันพี่น้องเอฟซีก็ถามหาทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องจ๋า บ้านน้องมนต์คือบ่ได้อัปเดตเนาะ บ่ได้อัปเดตค่ะ เอื้อยผู้เพิ่นอยู่อัน พี่วันนั่นเพิ่นบ่ค่อยสบาย ก็อัปเดตเท่าที่เห็นน่ะพี่น้อง ได้ 70% เหลือแต่ เหลืองานกระเบื้อง งานกระจก ประตูหน้าบ้าน แล้วก็ระเบียงหน้าบ้าน เหลืออยู่ 30% ก็เสร็จสมบูรณ์บ้านน่ะ แต่ว่ามนต์บ่ได้ลงไปช่วงนี้ค่ะ ก็เลยบอกให้เพิ่นอันนั้น หยุด ให้เพิ่นไปเฮ็ดหม่องอื่นก่อน ช่วงนี้ก็โควิดนำ ช่วงงานภายนอกภายในมนต์ต้องไปเลือกอุปกรณ์เองของเข้าบ้าน บ่ว่ากระเบื้อง บ่ว่าโทนสีบ้าน บ่ว่าโถส้วมห้องน้ำ อ่างล้างหน้าในห้องน้ำ มนต์ต้องไปเลือกเอง ก็เลยแบบว่ามันบ่ได้ลงไปนะพี่น้องค่ะ ทาสีก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ ทาสีเหลืองอ่อนๆ สีน่ะ กระเบื้องก็จะออกแบบเหลืองๆจักหน่อย สีขาวบ่เอา บ่มักขาวมันเหลื่อมตา สิออกแบบออกเหลืองๆ เพราะว่ามันเป็นบ้านมะนา บ้านลูก น้องมะนาเกิดวันจันทร์สีเหลือง ก็เลยทุกอย่างก็อยากเป็นสีเหลืองเบิด 70% ก็คือ 70% ก็คือ 7 งวดเด้อพี่น้อง ถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็ 10 งวด ถ้าเฮ็ดบ้านแล้วบ่ได้อยู่ แบบบ่แม่นบ่ได้อยู่ แล้วบ่ได้อยู่เบิ่งค่ะพี่น้อง ย้านบ่ถูกใจเฮา เฮาต้องลงไปบอกเพิ่นเอาแบบนั้นแบบนี้ บ้านพุ้นละ ปีหน้าพอดีพี่น้องจ๋า พอดีละหาเวลาว่าง เก็บเงินอีกก่อนจักครึ่งปี เพราะว่ามันเฮ็ดเงินเจ้าของเด้ มันบ่ได้กู้ มันเลยนานแล้วพี่น้อง เฮ็ดตามกำลังเจ้าของ เบิดแล้วก็เซาหั้นนะ แบบนั้นซื่อๆ ถ้าเงินกู้เนี่ย ห้วย 5 เดือน 4 เดือนก็แล้ว แต่ว่าช่างเพิ่นก็บ่ได้ว่างให้เฮ็ดให้มนปานนั้นดอก เพิ่นก็มีหลายหม่องเพิ่นไปเฮ็ด เพราะว่าของมันบ่เขียวเด้ มนบอกเพิ่น ย้านเป็นหนี้พี่น้อง ถ้าไปกู้มามันสิเป็นหนี้เป็นสินน่ะ ย้านเวลาเฮาหาเงินบ่ได้เด้อ อันตราย ค่อยเก็บเล็กเก็บน้อยเอา พองวดแล้วก็ส่งให้เพิ่นแบบนั้นพี่น้อง งวดหนึ่งก็แสนกว่าบาทเด้อ บ่ได้น้อยๆ เด้อ 2 เดือน 3 เดือนส่งเทื่อพี่น้อง 140,000 130,000 พุ้นเด้อ 137,000 บาทต่องวดบ้านพุ้นนะ แต่มันสิมาแบบ มันสิหลายกว่าแบบ ตามเพิ่นกำหนดมาอยู่ เพราะว่าหยัง เฮาก็อยากได้ในสิ่งที่ของเฮาอยากได้เองนะพี่น้อง ได้เฮ็ดทั้งเทื่อก็อยากให้มันแบบ เอาของดีใส่เลยหั้นนะ ก็ถือว่าบ่หมายถึงว่าสิไปดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์เลยบ่ เอาแบบราคาแบบตรงใจเจ้าของที่อยากได้หั้นพี่น้อง อย่างเช่น โถส้วมเอ้ย คือเพิ่นให้อุปกรณ์ในห้องน้ำ งบในห้องน้ำอิหยังก็แล้วแต่ บ่ว่าเป็นโถส้วม บ่ว่าเป็นอ่างล้างหน้า นู่นนี่นั่น เพิ่นก็ให้งบราคา 9,000 บาท ถ้าเกินนั่นก็ออกเองแบบนี้พี่น้อง มันเป็นอย่างนั้น แต่เฮาต้องเอาเกินกว่าหั้นอยู่แล้ว อยากให้มันงามเนาะพี่น้องจ้า เฮ็ดทั้งเทื่อก็อยากได้เฮือนงาม เห็นหมู่มี เจ้าของก็อยากได้นำ พอหาเงินได้อยู่ก็อยากได้พี่น้องครับ ถ้าคิดว่าบ่มีปัญญาก็คือสิบ่เฮ็ดแบบนั้นดอก คิดว่าปัญญาเจ้าของก็คิดว่าหาได้อยู่นะ 2-3 เดือนส่งเพิ่นเทื่อหนึ่งแบบนี้โอเคอยู่ โมเดิร์นก็งาม ถ้าเฮ็ดโมเดิร์นก็ราคา 4-5 แสนก็มี 6-7 แสนก็มี เฮาผัดบ่มักโมเดิร์นแบบนี้นะ โมเดิร์นราคาล้านกว่าก็มีนะพี่น้อง มีเงินก็อยากเฮ็ดอีกจักหลังหนึ่ง หลังน้อยๆ ได้บัดนี้ สิเฮ็ดหลังประมาณแสนกว่าบาทน้อยๆ เฮ็ดอีกหลังหนึ่ง เฮ็ดข้างๆ กันนั่นล่ะ เฮ็ดไว้อยู่แต่เจ้าของนั่นล่ะ ถ้าเทื่อบ้านลูกเนาะ เกิดเขาได้ลูกได้ผัวเขาก็พาลูกพาผัวเขาอยู่แบบนี้นะ คือข่อยว่าไปคลิปมันนะว่าข่อยว่าข่อยบ่เอาสมบัติลูกเนาะ ข่อยบ่เอาสมบัติบ่าวเพชรเนาะ เจ้าเชื่อบ่ บ่าวเพชรลาวบ่มีทางสิบ่ให้เมีย แม่นมันบ่เอาลาวแฮ่งให้ <laughs> บ่แม่นหยังดอก มีเอฟซีเขาเจ้าว่าเจ้าเป็นคนลาว เจ้าบ่มีสิทธิ์หยังนำเขา แม่นถูกต้อง บ่มีสิทธิ์ แต่คนมีจิตใจสำนึกก็ต้องให้เมีย ก็ต้องให้ส่วนหนึ่งแหละ แต่มึงก็บ่เอา ให้มึง มึงก็บ่เอา มึงมีแต่สิบอกว่า ให้ลูกเจ้าโลด บ่ต้องมาให้ข่อย บ่เอาดีได้เนาะ ถึงมันสิหน่อยอะ ซ่างมัน คือพี่น้องเพิ่นบอกไปเขียนพินัยกรรมไปเลย ยกให้ลูกคนเดียว แม่นอยู่ ข่อยน่ะเชื่อกับลาวเลยแหละ ไอ้เพชรน่ะ เต็มเลย เต็มเต็มเลย บ่มีวันว่าลาวสิบ่ให้เมียให้ลูก บ่ต้องดีใจไปดอกเด้อพี่น้อง ผู้มันบ่หวังดีหั้นนะ บ่ต้องดีใจดอก อยากให้ผัวปะนู่นนี่นั่นน่ะ <laughs> เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เราบ่แม่นคนเห็นแก่โตปานนั้น ของสร้างมานำกัน เออ ถ้าแม่นมูลเราผู้เดียวเอามาให้เฮ็ดเราผู้เดียวน่ะ คืออยู่นะ แต่มันบ่เอาเนาะ ให้ลูกคือเก่า พี่น้อง เก่งบ่มันกิน แซ่บ ลาพี่น้องอย่าเด้อค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า เบิ่งเปลือก ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกเม้นท์ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่ จ๊ะเอ๋นะตอนดึกๆ บ๊ายบายค่ะ